เอาละครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของข่าวสามสีนะครับตอนนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณเป้อารักษ์และคุณฟางธนันทรนะครับสองนักแสดงมากฝีมือที่โคจรมาพบกันในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Me Always You รักวุ่นวายยัยตัวป่วน และตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ในสายวิดีโอคอลกับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณเป้คุณฟางครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
เป็นยังไงบ้างครับคืนนี้ซีรีส์จะลงจอเป็นตอนแรกตื่นเต้นบ้างไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
อ่ะ ให้น้อง น้องฟังก่อนเลย
เอาน้องฟางก่อนเลยครับมาฟังก่อนเลยครับมา
ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเราถ่ายทำไปเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วแล้วก็
ครับ
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับมันเลยจนกระทั่งมาตอนนี้คือฟังกับพี่เป้ก็คุยกันว่าจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้างแล้วคราวนี้ คือเป็นการดูละครที่ปกติเราอาจจะไม่ได้ดูละครของตัวเองแบบเรียลไทม์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีภารกิจนอกบ้านที่เราต้องออกไปทำเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ดูพร้อมกับคนที่บ้านซึ่งยิ่งพอเป็นคนใกล้ชิดก็จะมีความเขินมากขึ้นแล้วเราก็จะเห็น
ครับ
reaction ของเขาแบบทันทีเลยว่ามี reaction กับสิ่งที่เราเล่นออกไปยังไงก็จะเกรงๆนิดนึง
อ๋อครับ
อืม
แล้วคุณเป้ล่ะครับ
ผมตื่นเต้นครับเอาจริงๆแล้วทั้งชีวิตนี้ผมไม่เคยเล่นละครช่อง3เลยนะ
โอ้โห
โอ้เรื่องแรก
เวลคัมครับยินดีด้วยครับ
แล้วอยู่ดีได้มาออกช่อง3มันเป็นอะไรที่เป็นเกียรติภูมิครับผมจะถ่ายแคปวิดีโอไว้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมมากครับผม
พูดได้ดีพูดได้ดี
มาสุดยอดมากครับน้องฟางครับ น้องฟางอยากรู้ว่าน้องฟางลองเล่าเรื่องสั้นของเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับแล้วน้องฟางรับบทเป็นใคร character ยังไงครับ
ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะฟางก็รับบทเป็นพลอยไพลินค่ะซึ่งพลอยไพลินเนี่ยก็จะมีรักครั้งแรกอยู่เป็นรักสมัยเด็กค่ะก็คือกวินที่พี่เป้เล่นเนี่ยค่ะแล้วเราก็ห่างหายกันไปแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาปุ๊บรูปลักษณ์ภายนอกของเรามันแตกต่างไปจากเดิมตอนเด็กๆเราก็จะ
อ๋อ
ดูแบบน่ารักสวยงามแต่พอโตขึ้นมาก็เป็นคนแบบสู้ชีวิตอะไรเงี้ยทำงานหนักผมฟูในขณะที่ตัวกวินเนี่ยตอนเด็กๆเป็นเด็กอ้วนที่เราต้องคอยเข้าไปช่วยเหลือตลอดแต่พอโตขึ้นมากลายเป็นหนุ่มหล่อมาดเข้มอย่างนี้
อืม อ๋
เฮ้
เราก็เลยให้
อ
ย
เพื่อนสนิทเราเนี่ยปลอมตัวเป็นเราเพราะว่าเพื่อนสวยมากเพื่อที่จะไปบอกกวินว่าแบบ เราแบบไปจบความสัมพันธ์นะคะให้แบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเพื่อนกับกวินอ่ะก็ดันติดต่อกันอีกแล้วก็เพื่อนไปแอบหลงรักพระเอก
อ้าว โอ
แต่งั้
และ
้ย
น
ใช
โห
่ ที่แย่กว่านั้นก็คือพระเอกมาเป็นเจ้านายใหม่ในที่ทำงานของเราด้วยก็ทำให้ยังจะต้องมาเจอกันอยู่แล้วก็ปิดบังความลับซ่อนตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในซีนตัวอย่างครับจะเห็นว่าอยู่ซีนหนึ่งที่ทุกคนอ่ะเอามืออุดจมูกแล้วอีหมดเลยอ่ะพลอยไพลินไม่ชอบอาบน้ำเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ คืออาบน้ำพลอยก็งงว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงทำท่าเหม็นแต่มันเหมือนเป็นการแบบเขาเรียกว่า
เป็นการเหยียดหรือเปล่า
แสดงให้เห็นว่าแบบคนเราแบบอาจจะมองคนจากภายนอกเนี่ยพอไม่สวยก็
ครับ
อ๋อ
รู้สึกว่าแบบเหม็นต้องเป็นคนนี้แน่เลยเพราะว่า
โอ
อ๋
ชีไม่สวย
้
อ อ๋อเข้าใจ
โห
โห
อ่ะ คุณเป้คะแล้วในบทกวินเนี่ยหนุ่มที่มีปมเพราะว่าวัยเด็กเป็นคนอ้วนใช่ไหมคะอยากให้พูดถึงบทบาทตัวละครอันนี้หน่อย เป็นไงคะ
คือตอนเด็กเขาไม่ใช่แค่อ้วนอย่างเดียวครับเขายังรู้สึกว่าเขาโดนรุมกลั่นแกล้งครับความจริงความอ้วนไม่ใช่เรื่องแย่หรอกครับแต่ว่าเขาโดนเพื่อนๆรุมกลั่นแกล้งแล้วก็มีผู้หญิงคนเดียวที่เป็นผู้หญิงที่น่ารักด้วยคอยมาปกป้องเขาก็คือพลอยไพลินครับ
อ่ะ อืม ค่ะ
อ
เวลาโตขึ้นมาแล้วเขาเชื่อสนิทใจว่าพลอยไพลินโตขึ้นมาก็ต้องสวยเพราะว่าสิบกว่าปีที่เราติดต่อกันผ่านทาง
ื ม
อืม
จดหมายอีเมลเนี่ย
ค่ะ
พลอยไพลินแทบไม่ตอบเลยเพิ่งมาตอบช่วงหลังๆครับ
อ่า
ตอนที่กวินจะกลับมาที่เมืองไทยแล้วพอกลับมาเขาก็เชื่อสนิทใจว่าพลอยไพลินตัวปลอมเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนของตัวจริงเนี่ยเป็นพลอยไพลินในสมัยเด็กๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลย
ค่ะ
กลับมาหลงรักเหมือนเดิม
อ๋อโอ้ยตาย
ครับโดยที่ไม่รู้เลยว่า
อืม
อุ้ยตาย
อืม
คนที่เขาคอยโขกสับอยู่ที่ทำงานเนี่ยนั่นคือตัวจริง
โอ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะคุณ
้
เนาะ
ไม่ได้เห็นเราเป็นรักแรกจริงๆมั้งไม่งั้นคุณต้องจำเราได้ปะ
นั่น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 
นั่นน่ะสิ
นั่น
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 อ่ะตัด
นั่น
แน่
พ้อกันแล้ว
นั่นนั่น
โตขึ้นมาจากผู้หญิงไทยๆเป็นลูกครึ่งเฉยเลยยังจำได้
แหม
เออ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 เอาสิเอาสิ
จำ
เอานะ
นี่แล้วนอกเหนือจากนั้นที่เราอืออากันเมื่อสักครู่คือมีฉากคุณเป้
เอาสิ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ซิกแพคคุณนะครับ
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
คุณขายของนะครับ
พูดไม่ถูกเลย
หัวหัว
เมื่อกี้คุณขายของนะครับยืนแบบมีแสงเข้ามาโอ้โหเห็นกล้ามเงาเงาอยู่
อืม เป็นมัดมัด
โอ้เรื่องหุ่นต้องคุยกับพี่มาวินเลยครับพี่มา
พอก่อน
นี
วินหุ่น
ครับแห
่
เป๊ะ
ตัว
ม
ตลอดกาลนะ
พ่อ
คุณพอก่อนครับคุณเป้ครับอย่าส่งทางนี้ครับ
แหม
เอาเป็นว่ารอติดตามกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
รอติดตามครับผมใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะและนอกจากตัวละครทั้งสองตัวแล้วเห็นว่าก็ยังมีนักแสดงอื่นๆที่มาสร้างสีสันในเรื่องนี้อีกมากมายด้วยมีใครบ้างคะ
ให้ผมแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็จะมีคุณณัฐกิจจริตครับเล่นเป็นคุณตุลาครับก็เป็นนักแสดงหนุ่มสุดฮอตเขาก็เล่นซีรีส์มาเยอะเล่น
อื ม
MV มาเยอะเล่นหนังมาด้วยนะครับแล้วก็คุณมาริโค้ดครับเล่นเป็นพลอยไพลินตัวปลอม
อ่า
อ๋อ
อืม
ชื่อว่ารันดาครับแล้วก็อีกที่เหลือให้น้องน้องฟางบ้างดีกว่ามีเยอะมากครับน่ารักมากๆ
อืม
จริงๆมีเยอะมากค่ะมีทั้งน้องอัพมีพี่ไอซ์พาร์ดี้และจริงๆคือแก๊งออฟฟิศเนี่ยจะบอกว่าทุกคนเป็นนักแสดงที่มีความสามารถกันหมดเลยมีโอ้โหถ้าไล่ชื่อคือพี่เม้งพี่กีวีพี่แพทและมีน้องน้องฝาแฝดบอมแบมด้วยค่ะคือจะ
ทุกคน
อืม
เป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องราวความป่วนในออฟฟิศค่ะ
อืมแล้วเห็นเรื่องนี้เนี่ยคุณเป้บอกว่าเป็นเรื่องที่มีความสุขแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยตลอดการถ่ายทำมันมีความอะไรที่ประทับใจเป็นพิเศษนะคะคุณเป้ บอกหน่อยได้ไหมเอ่ย
คือตัวผมก็ได้ครับคือผมก็เล่นละครมาหลายเรื่องนะครับแต่ว่า production แต่ละเรื่องมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างเรื่องนี้ก็เป็น production ที่ซีเรียสมากๆครับเหมือนกำลังถ่ายทำภาพยนตร์โรงอยู่เลยหรือว่าถ่ายทำโฆษณาอยู่เลยในบางจังหวะครับคือทั้งการกำกับทั้งเรื่องภาพ
อืม อืม
ทั้งเรื่องบท ทั้งเรื่องตัวนักแสดงเนี่ยทุกอย่างมันได้รับการเตรียมพร้อมมาอย่างดีครับก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆที่ได้เล่นละครที่ทุกฝ่ายมีความตั้งใจพร้อมๆกันแบบนี้ครับรวมถึงนักแสดงทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โห
เหมือน dream team ครับผมก็เลยรู้สึก happy มากที่ได้ ร่วมละครเรื่องนี้และทุกคนก็คงรู้สึกเหมือนกันน้องฟางก็คงรู้สึกเหมือนกันไปถามใครก็คงรู้สึกดีเหมือนกับละครเรื่องนี้แล้วอยากจะมอบต่อความรู้สึกดีๆนั้นให้กับผู้ชมครับ
ใช่
โอ้เยี่ยมมากครับเอางี้ครับน้องฟางครับคืนนี้นะครับ on air เป็นตอนแรกนะครับฝากหน่อยลอง spoil หน่อยได้ไหมว่าจะมีฉากพิเศษอะไรให้เราได้เห็นบ้างครับกับคืนนี้
คือจริงๆคิดว่าที่แน่นอนเลยคือหลังจากดูจบวันนี้เนี่ยทุกคนน่าจะพอได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องราวมันเป็นความคนบอกว่าจะเป็น romantic comedy แล้วก็ดูตัด trailer ออกมาดูจะมีความดราม่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยดราม่าเนี่ยเป็นเรื่องรองคือจะเห็นเกี่ยวกับความเป็นมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นตัวพระเอกนางเอกหรือว่านางเอกกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ค่ะ
จะสนุกสนานมีความสุขหวังว่าทุกคนจะได้รับเสียงหัวเราะไป จากเรื่องนี้นะคะพี่เป้ค่ะ
ค่ะ พี่เป้ตัวเอียง
ทำไม
พี่เป้ตอนนี้พี่เป้ตัวเอียงแล้ว
แล้วค่ะ
ตายละ
ครับตะแคงแล้วครับ
ตายละสักครู่เดียวครับกลับมาแล้วครับ
ฝากหันกล้องกลับมาจุดเดิมด้วยและอีกหนึ่งความพิเศษนะคะก็คือมีการออกอากาศแบบคู่ขนานกับประเทศจีนด้วยใช่ไหมคะคุณเป้กลับมาแล้ว
โทรศัพท์เข้าครับ
อ่า
ยังไงคะให้ทั้งสองท่านฝากหน่อย
ใช่ครับ คือ สักครู่นะครับผมกลับไปอีกแล้วใช่ไหมครับ
เอาไม่ตอน
ไม่ครับตอน
ไม่ได้แล้วค่ะ
นี้ดีเอา
ไม่
แต่คุณเอียงอีกแล้ว
เด้งอีกแล้วจ้ะ
ตอนนี้คุณเอียงครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้
ตอนนี้เอียงแล้วค่ะพี่เป้
คุณเอียงอยู่ครับ คุณ
อีก
โอ้
เอียงครับคุณอีกที
ทีนึงค่ะ
ยขอโทษทุกคนด้วย
นึงครับ
พูดได้เลยค่ะพูดแบบเอียงก็ได้ค่ะ
อ่า
โอเคเอาคุณเป้พูดได้เลยครับมา
น้องฟังก็ได้
โอเคครับก็คือเราตอนที่เราเริ่มทำเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปช่อง3หรือเปล่านะครับ
ครับ
แต่เรารู้ว่าเราจะได้ไปฉายที่ประเทศจีนครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆอยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ได้มาอยู่ช่อง3ด้วยแล้วก็มีที่เวียดนามด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับหวังว่าจะได้ดูและสนุกไปพร้อมกันนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ผมภูมิใจมากครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
น้องฟาง
อืม
ฝากเลยค่ะให้ติดตามอะไรยังไงบ้าง
ฝากเลยครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่ทั้งฟางกับพี่เป้แล้วก็คิดว่าทีมงานนักแสดงทุกคนเนี่ยก็พูดกันตลอดตั้งแต่ตลอดการถ่ายทำว่าแบบตื่นเต้นและอยากให้ผลงานชิ้นที่ทุกคนตั้งใจมากๆเนี่ยออกมาสู่สายตาทุกคนแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบด้วยยังไงก็คืนนี้ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะเป็นตอนแรกเลย5 ทุ่มนะคะ
คร
เรื่องมี
ับ
ดูค่ะ
ครับต้องขอบคุณคุณเป้และคุณฟางมากๆนะครับที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณพี่ๆทั้งสามมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลยที่เป็นน้องอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ยจ้ะจ้ะจ้ะ
เป้
โชคดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ